สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen กับ Silent Hill Home Come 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 Coming กับผม <laughs> fenrirwolfen และกูจะตายไหม ไม่มีอะไรนะครับ โอเค หลังจากที่เราได้ถูกวาร์ปเข้ามายังมิติที่ 2 อีกครั้งหนึ่งที่บ้านตัวเองนะครับ เราก็จะทำการ ตามหา คำตอบให้กับคำถามของเราทั้งหลายว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่นะครับ ข้ามวนไปได้ไหม ออกประตูปิดประตูปิด ที่นี่บ้านกู อุ้ย I got a cleaver กูได้ปังตอมา นี่คือห้องนอน พ่อ ห้องนอนจอช และกู แล้ว ยังไง ฮึ ฮ่า ฮ่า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  นี่คือชั้นสองของ จุดที่เราขึ้นมากันนะครับ ในนี้มี อะไร อารมณ์ของหน้ากากใบนี้ทำให้ฉันรู้สึกหนาวเย็น เหมือนกับแม่ Indifferent Mask หน้าเฉยชานะครับ โอเค หน้าที่ไม่เปลี่ยนแปลงใดๆ หน้าที่ไม่แตกต่าง อุ้ย ตุ๊กตาตัวนี้มัน I gotta stop that bit ตุ๊กตาจอชนี่หว่า ทำไมอยู่ดีๆกูก็ได้ ไอเทมเป็นเบื่อเลย อย่านะมึง อย่านะมึง เฮ้ย เบื่อ ประตูปิดเองแล้วกูขนหัวลุกตลอดเลย นี่คือ to escape to the future you must know the past โอเค เราอ่านนี่ไปแล้วกันนะครับ ลาลาลา หน้ากากนี้เราก็เอาไปแล้ว โอ้โห หน้ากากน่ากลัวสัตว์อะ Angry Mask Indifferent Mask เป็นช่องไอเทมที่น่ากลัวสัสๆอะ โอเค ที่นี่มันห้องไหนเนี่ย ช่วยบอกกูหน่อยได้ไหม Oh my god something something เหยียบ ขอบคุณที่มาตัวเดียว และเอา beauty link มาให้กู เย้เย้ ประตูบานนี้ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ เต็มเลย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  มากันเต็มไปหมดเบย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  สัตว์เอ้ย กูมีคีย์เบลดนะเฮ้ย ดาบกูเปิดประตูได้นะสัตว์ เฮ้ย โอเค กูไม่น่าวางใจเลยว่ามันมีตัวเดียว มีหลายรูด้วย Oh my god no The mask reminds me of my mother. หน้ากากทำให้ฉันรู้สึกแม่ของฉัน แต่ฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอตอนที่เศร้าเลย นี่คือหน้าเศร้าของแม่นะครับ โอเค ออกมาอีกไหมมึง I hear something. Oh my god, what is that thing? เปิดประตูบานนี้ได้ไหม เปิดไม่ได้ โอเค Oh my god, what is this? I don't even know. ประตูปิดเองเหรอ To hide her pain, this face she did wear. It shows up, maybe there's more on the other side. Behind this mask, her heart was laid bare. Okay. To hide her pain, the face she did wear. หน้านี้คือหน้าที่แม่เฟกใส่เรานะครับ ส่วนหน้านี้คือหน้าที่แม่รู้สึกจริงๆ น่ากลัวสัตว์ กูไปดูประตูบานอื่นก่อนได้ไหม กูไม่อยากเสี่ยงใส่หน้ากากผิดขึ้นมา แล้วทำไมอยู่ดีๆแม่กูถึงโดนลักพาตัวไป เปิดไม่ได้ โอเค ข้ามไปดูห้องอื่นก่อนนะครับ เผื่อมีหน้ากากอื่นอีก เผื่อมีหน้ากากอื่นอีก โอเค ปะ นี่คือห้องชั้นบนใช่ไหม ใช่แล้วแหละ Let's go up. Maybe this door? ไม่ บานนี้เราเข้ามาแล้ว อ๋อ เราเจอตุ๊กตาและหน้ากากเพิ่มอีก ไม่ บรรยากาศมันหลอนเหี้ยๆเลย คือมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่แบบ This is on a track. อ๋อ มันมีราง I think I could probably move it. Push. Examine. Description reads for permitting others to suffer. คำอนุญาตให้ผู้อื่นทรมาน Heart of Darkness Medal เหรียญตราหัวใจแห่งความมืด โอเค ไอเทมมึงไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัวเลย กูได้ยศที่ทำให้คนอื่นเจ็บปวดมานะครับ ตัวอะไร ไม่เห็นเลย ตัวอะไรวะ โอ้ shit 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 กูเห็นมันนั่งยองๆอยู่ตรงนั้นเลย นั่งยองๆต่อไปนะมึง อย่าลุกขึ้นมานะมึง ไม่นะ กูต้องไปทางนั้นอยู่ดีป่ะ Fuck it I'm gonna fight you so get up here ไม่ อย่าเปลืองกระสุน กระสุนเราต้องมีไว้ใช้กับบอส So I'm gonna slash you มึงทำอะไร มึงนั่งขี้ทำไม มึงนั่งขี้ทำไม เอาคีย์เบสกูไปแดก ฮ่าฮ่า suck it suck my อุ้ยเหี้ย ดาบกูมีชาร์จด้วยเหรอเนี่ย กูเพิ่งรู้ มันเพิ่ม attack มาเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจ แล้วมึงนั่งขี้อยู่ในนี้ทำไม กลายเป็นว่ามึงกลายเป็นมอนที่อ่อนที่สุดไปเลยนะครับตอนนี้ Squeeze through Oh yeah This looks so good This looks so good แสดงว่ามันจะมีนั่งแอบอยู่แถวนี้ไหม Shotgun and pistol แล้วไงต่อ มีกระสุนมอบให้กู โอเค วันนี้ไม่มีปริศนาใดๆ หรือไร วิทยุยังดังอยู่ ใช่ไหมวะ นั่น กูไม่ได้คิดไปเองจริงๆด้วย อุ้ย แผนที่ยังโหดอ่ะ โอเคป่ะ มึงนอนสบายจังนะมึงแบ ถ้าเกิดกูค่อยๆเดินไป เฮ้ย เฮ้ย เจอพลังคีเบตกูหน่อย อึ๊สอ้า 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 โอ้เย่ โอเค คีเบตกู attack เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ไม่ดิ คลิปที่แล้วกูเรียกมันเป็นสเตเลโต้ป่ะ <laughs> อ่ะ มันเป็นคีเบตไปแล้วครับ อุ้ย ก้มได้ ไม่มีมอนใช่ไหม กระโดดข้ามไม่ได้ด้วย ว้าว ว้าว อะไรเต็มไปหมดเลยแถวนี้ อู้นั่นอะไร Oh my god, it is something. Maybe there's an order to these medals. อ๋อต้องเรียง medal ใส่นี้อีกนะครับ ถ้าเรียงผิดกูจะโดนตีตายไหม There's space for three medals, but there's only one here. The inscription reads for the dereliction of duty. Dereliction แปลว่าอะไรผมไม่รู้ครับ Fallen Star Medal เหรียญเกียรติยศแห่ง ดาวที่ดับสูญ หรือคนดังที่ดับสูญ คือยศมึงเหี้ยมาก กูไปทำอะไรเหี้ยให้ครอบครัวนี้หรือเปล่า กูชักเริ่มสงสัยแล้ว Seriously, how would I know? กูจะรู้ไหมเนี่ยว่ากูต้องใส่ medal เรียงกันยังไงเนี่ย บอกกูหน่อยดิ ทางออกคือต้องออกไปทางนี้ ก้มลงไปทางนี้ แล้วก็ squeeze through ตรงนี้ โอเคนะครับ บ้านกูลึกลับซับซ้อนมากขึ้นทุกทีทุกทีแล้ว มีวิทยุอีกไหมเนี่ย มี ไม่มี โอเค ไปกันเถอะ Let's go down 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 down. นี่คือบ้านกู นี่คือบ้านกู พวกมึงมานอนอะไรในบ้านกู กูไม่ได้ให้พวกมึงมาปาร์ตี้บ้านกู <laughs> อะไรของพวกมึง ไอ้ชายสี่คนนั้นแม่งมา เพื่อ มาทำเพื่อ มึงต้องการอะไร มึงอยากปาร์ตี้กันใช่ไหม มันควรจะเป็นบ้านนี้ แล้วไอ้มอนปากฉลามปากกรรไกรมันโผล่มาได้ยังไง ฉันก็ไม่เข้าใจ และประตูบานนี้ฉันก็เข้าไม่ได้ นาฬิกา เก็บไว้ก่อน ตัดคีเบตมากู อย่าเพิ่งไป What the fuck? โอเค เดี๋ยว อย่าเพิ่ง มีมีดอยู่ตรงนู้น แต่กูได้ยินเสียงคนเดินอยู่ด้วย ใช่ไหม กูฆ่าไม่ฆ่าเขาก่อนดีไหมเนี่ย มา อ้าว ไม่มี The knife looks like it's seen a lot of use. โดนใช้บ่อยแล้ว มีด ของ อุ้ย ภาพวาดนี้น่ากลัวจัง เป็นมีด butcher นะครับ มีดของคนขายเนื้อ ก็มันไม่ใช่เสียงเดินแต่ นี่อะไร ไหนมาดูดิ Nobody saw when you were crying on your bed. ไม่มีใครมองเห็นมึงตอนที่มึงร้องไห้บนเตียง ฉันอยากจะช่วยเธอแต่ฉัน ซ่อนตัวฉันเองแทน เสียง ติ๊กตอกของนาฬิกา The ticking of a clock, then suddenly not. Fate left me here in shadow I will rot. หมายความว่าไงวะ มีเสียง นาฬิกาดัง แล้วถัดมาก็ไม่มี โชคชะตาได้ทิ้งฉันไว้ที่นี่ และฉันจะ เน่าสลายไป ในเงา Under my covers the darkness kept me in. ภายใต้ที่กำบัง ความมืดได้เก็บตัวฉันไว้ ในแสงสว่างเท่านั้นที่จะช่วยให้ฉันรอดพ้นจากบาปของฉัน โอเค มัน abstract ดีนะครับ นั่นคือ sunlight หรือเปล่า ไม่แน่ นาฬิกา rotate ยังไงดีวะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ฮะ I don't get it. Dude, what the fuck? ฮะ เอาเลข6สิ ประมาณนี้ ผู้ป่วยในห้อง 206 ได้มีนัดที่จะเปลี่ยน อะไรวะ Transorbital lobotomy for tomorrow. I've mandated that the following medications be double on the day of the procedure. ต้องให้ยาเพิ่มขึ้น 2 เท่าในวันนั้น ที่เหลืออ่านไม่ออก โอเค This is getting really fucking scary. But what else can I do? กูคุมเข็มสั้นเข็มยาวยังไงวะ บอกกูหน่อยดิ มาเลข 11 สิ ทั้งคู่เลยอ่ะ Anything คือมันต้องเป็นเวลายามเช้าแล้ว เวลาเช้าของมึงคือมึงต้องการเช้ากี่โมง ปกติกูตื่นสายนะเว้ย มีการเปลี่ยนแปลงของแสงอาทิตย์ไหม ไม่มี กูลงไปเซฟกันดีกว่า ว่าทำไมมันมืดลง หรือกูคิดไปเอง กูคิดไปเองอะสวัสดีครับ เราพบกันอีกแล้ว จุด3จุดนี้ และเราก็จะทำการงงกันต่อไปกับปริศนาที่มันมีให้นะครับ มันมีปริศนาอะไรเต็มไปหมดเลย ซึ่งกูก็จะพยายามลองแก้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องที่ 4 กันในคลิปถัดไป วันนี้ Like Favourite Share ถ้าชอบ แล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ